สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวดารานะคะ วันนี้จะมาเปิด 10 อันดับ IG พุ่งประจำเดือน ลิซ่าBLACKPink ยืนหนึ่ง ต้องบอกเลยว่าแอปพลิเคชัน Instagram ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางหลักที่ผู้คนใช้ติดต่อพูดคุยกัน เอาไว้แชร์ภาพลงเรื่องราวต่างๆ หรือติดตามชีวิตคนที่เราชื่นชอบ และวันนี้ทางเราจึงได้รวบรวมรายชื่อเหล่าซุปตาร์คนดังในวงการบันเทิง ที่มีผู้ติดตามมากที่สุด 10 อันดับประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 เอาเป็นว่าจะมีใครบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ อันดับหนึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นไอดอลสาวลิซ่าBLACKPink หรือลลิษามโนบาล ที่มีผู้ติดตามสูงถึง 68 ล้านคน อันดับที่ 2 ไอดอลหนุ่มแบมแบมGOT7 หรือแบมแบมกันพิมุกภูวกุล ที่มีผู้ติดตามสูงถึง 14 ล้านคน อันดับที่ 3 ใหม่ดาวิกาโฮเน่ มีผู้ติดตาม 14 ล้านคน อันดับที่ 4 อั้มพัชราภาชัยเชื้อ ผู้ติดตาม 13 ล้านคน อันดับที่ 5 ญาญ่าอุรัสยา ผู้ติดตาม 11 ล้านคน อันดับที่ 6 ชมพู่อารยา ผู้ติดตาม 10 ล้านคน อันดับที่ 7 คิม คิมเบอร์ลี่ ผู้ติดตาม 9 ล้านคน อันดับที่ 8 ใบเฟิร์นพิมชนก ผู้ติดตาม 9 ล้านคน อันดับที่ 9 เก้าสุภัสสรา ผู้ติดตาม 9 ล้านคน และอันดับที่ 10 สาวแพท ณปภา ผู้ติดตาม 9 ล้านคน ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนตัวท็อปทั้งนั้นเลยค่ะ